สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับวิชาภาษาไทยกับครูประภาพร กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพามาเรียนเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เรามาดูกันที่ข้อเท็จจริงก่อนค่ะนักเรียน ข้อเท็จจริงนะคะคืออะไร ข้อเท็จจริงเนี่ยก็หมายถึงความจริงที่ปรากฏตามเรื่องราวนะคะของเหตุการณ์นั้นๆ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยที่นำมานั้นเนี่ยจะต้องสามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงนั่นเองค่ะ เช่นคุณครูบอกว่า ครูชื่อประภาพร อันนี้นะคะคือข้อเท็จจริงค่ะ เพราะว่ามันสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณครูเองเนี่ยก็ชื่อประภาพรใช่ไหมลูก ต่อมานักเรียนค่ะนักเรียนมาดูที่ข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นคืออะไรนะคะ ข้อคิดเห็นก็คือความคิด ความรู้สึกนะและความเห็นของผู้พูดที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหา จากเหตุการณ์หรือข้อเท็จจริงนั้นนั่นเองนะคะ เช่นคุณครูบอกว่า นักเรียนชั้นป 4/2 เนี่ย ขยันมาก ขยันทำการบ้านส่งคุณครูมาก นี่แหละคือข้อคิดเห็นคือทำไมคะลูก คือคุณครูเนี่ยพูดออกมาจากความรู้สึกนึกคิดของคุณครูเอง ซึ่งนักเรียนทุกคนเนี่ยไม่สามารถนะคะพิสูจน์ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เด็กนักเรียนชั้นป 4/2 เนี่ย ขยันจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะลูก บางคนอาจจะใช่บางคนอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะคะ ต่อมานะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยมาดูลักษณะของข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นว่ามันแตกต่างกันอย่างไร มาดูที่ลักษณะของข้อเท็จจริงก่อนค่ะ ข้อเท็จจริงเนี่ยเขาบอกว่า1เนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะ2มีความสมเหตุสมผล3มีหลักฐานเชื่อถือได้นะคะ3ข้อนี้เนี่ยคือลักษณะของข้อเท็จจริง ต่อมานักเรียนมาดูที่ลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะ ลักษณะของข้อคิดเห็นเนี่ยคือข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกนะคะ2เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน3เป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบ4เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะหรือเป็นความคิดของผู้พูดและผู้เขียนเองนะคะ ก็คือสั้นๆง่ายๆคือข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือ มีหลักฐานเชื่อถือได้ แต่ส่วนข้อคิดเห็นเนี่ยก็คือออกมาจากความรู้สึกออกมาจากการคาดคะเนหรือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ง่ายๆแบบนี้ อันนี้นะคะก็ เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างมาว่า ตัวอย่างของข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไร มาดูข้อแรกกันข้อที่1นะคะ ประชาธิปไตยหมายถึงระบอบการปกครองที่ถือว่าประชาชนเป็นใหญ่ หรือระบอบการปกครองที่ถือเสียงข้างมากเป็นใหญ่นะคะ ซึ่งในวงเล็บเนี่ยคุณครูเขียนที่มาไว้เลยว่าพิสูจน์ได้โดยค้นหาความหมายจากพจนานุกรม ราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 นั่นเอง นะคะ ต่อมาข้อที่2ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นนะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น อันนี้พิสูจน์ได้ด้วยหลักวิชาการหรือหลักความเป็นจริงนั่นเองนะคะ หรือจะเป็นความเป็นจริงก็ได้ไม่ต้องใช้หลักวิชาการก็ได้นะคะ ความเป็นจริงเราก็รู้กันอยู่แล้ว เรารู้อยู่แก่ใจกันทุกคนนะคะว่าตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใช้ในการมองเห็น ถ้าบอดไปเนี่ยก็คือเราจะทำไมคะลูก มองไม่เห็นนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่3 ทุกคนหนีไม่พ้นความตายนะคะ อันนี้พิสูจน์ได้จากประสบการณ์ เราเห็นกันอยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยู่เป็นอมตะใช่ไหมคะลูก ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีเกิดแก่เจ็บตายนะคะ มีเกิดก็จะต้องมีตาย ต่อมาข้อ4 ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ อันนี้พิสูจน์ได้ด้วยหลักวิชาการนั่นเองนะคะ จากการที่เราเนี่ยเรียนสังคม ถ้า บางคนไม่เชื่อเนี่ยเอาไปถามคุณครูสังคมได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็จะต้องได้เรียนอยู่แล้ว อันนี้คือทั้งหมดของตัวอย่างข้อเท็จจริง เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพานักเรียนเนี่ยไปดูตัวอย่างของ ข้อคิดเห็นกันค่ะ มาดู นะคะที่ตัวอย่างข้อคิดเห็น ตัวอย่างของข้อคิดเห็นเนี่ยก็คือข้อ1เนี่ย การปกครองในระบอบประชาธิปไตยดีที่สุดนะคะ อันนี้เนี่ย เรานะคะไม่มีข้อวินิจฉัยเนี่ยมายืนยัน จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการปกครองหลากหลายรูปแบบนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าการปกครองแบบไหนเนี่ยดีที่สุดเหมาะที่สุดนะคะ ก็การปกครองของแต่ละประเทศเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ผู้นำนะคะ สภาพแวดล้อมของการปกครองนั่นเอง ต่อมามาดูที่ข้อ2ค่ะ การรับประทานแต่ผักไม่น่าจะเป็นผลดีต่อร่างกาย การรับประทานแต่ผักไม่น่าจะเป็นผลดีต่อร่างกาย อันนี้ เปรียบเสมือนเป็นการพูดเพื่อแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะคะ ข้อ3เขาบอกว่าคนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ นะคะอันนี้คือครูขอไม่เห็นด้วยละกันนะคะอันนี้ไม่เห็นด้วยละกันแล้วก็เชื่อว่า หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของการแสดงความคิดเห็น และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของ ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะลูก ถ้านักเรียนพอจะเข้าใจแล้ววันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดหลังเรียนเนี่ยง่ายๆมาให้นักเรียนทำนะคะก็คือคุณครูนะคะจะมีโจทย์มาให้จะมีคำถามมาให้นะคะและให้นักเรียนติ๊กซิว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะคะทั้งหมดมี10ข้อทำเสร็จแล้วนะคะให้หนูเนี่ยนำส่งคุณครูประจำชั้นให้เรียบร้อยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ